เอยูทูบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป fight ระหว่าง clan เมกาคอลนี่เจอกับ clan แกรนบูนะครับผมก็
เออ
ฮะเมกาเจออ๋อโกพาลาดินครับผมนั่นแหละ
โกพาดินครับผม
ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะเล่นเป็นของเมกาคอลนี่ส่วนโรซ่าเล่นเป็นของโกพาลาดินนั่นเองครับจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับเริ่มจากการปังชุบ
เจอจะหลอนเลยครับ
1 2 3ผมเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนั่นเองนะครับผมปังชุบชนะคุณ นี่ครับเทพเจ้าการปังชุบผมมาแล้วจั่วการ์ดขึ้นมือ5ใบครับ
เก็บหนึ่งครับผม
นะครับ
โอ้โห
โอ้โห
นี่มันคล้ายๆ pattern เดิมเลยนะครับเนี่ย
ผมเก็บ1ใบครับ ชึบอุ้ยได้อยู่นะครับเนี่ย ก็ผมจะเล่นเป็นฝั่งของเมกานะครับโรซ่าเล่นเป็นโกลโดยที่โรซ่าเล่นสายของกูรูกวินนะครับ ส่วนผมเล่นเป็นของชื่ออะไรวะแม่ครับเนี่ยครับเป็นสายของตัวนี้ครับ
ใช่ครับผม มันนอนไหมครับผม
ท้าวนอนไหนนั่นเองนะครับผม
เรียกซะ
ใช่ครับเข้า turn ของผมนะครับจู่การ์ดขึ้นมือ1ใบไปใบ ผมขอ ride โตครับนี่ครับเป็น unit เกรด1เทคของตัวแรกครับจู่การ์ด1ใบแล้วก็เทงเกรด1ครับเบอร์5เกรด3ปึ๊บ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 มาไม่เจอครับนี่ก็คงต้องบอกว่าจบ turn แล้ว
นะครับผมเดี๋ยวผมรอตัดการ์ดแบบ
นั่นเองครับอ่ะ นะครับตัดให้หน่อย
นี่ครับผมเข้า turn ผมจั่วหนึ่ง
ได้ครับ
ride หนึ่งเทคตัวล่างครับผมจั่วหนึ่งแล้วก็หยิบคลิกชิว
ได้เลย
แล้วก็เทคตัวนี้นะเมื่อลงสนามดูการ์ด7ใบบนสุดหา กูกวินหรือว่าไอตัวเกรดสอง
ใช่ครับ
จำชื่อไม่ได้ครับผมแต่จำหน้าได้
เฮ้ยจำชื่อไม่ได้จำหน้าได้ ไม่ใช่นะ
เจอ
อัศวินสวนกุหลาบเอ้ยสวนกุหลาบเฉย
ไม่ใช่เพลิเมอร์ครับผมเพลงใบไม้ผลิ
เฮ้ยเพลิเมอร์ว่ะ เฮ้ยเพลิเมอร์
ก็คล้ายๆอยู่นะ
เพลิเมอร์ไอ้ดอกไม้ผลิ
เฮ้ยจะว่าไป sense คุณก็
เส้นผมมันแรงอ่ะคุณ
ตีครับผม8,000
แปะพังเหรอ
8,000ครับพี่ชาย
แปะพังครับพี่ชายถ้าปล่อยตอนนี้ก็
ชี้นะ
เอ้ยเข้าเลยครับ แหมคุณแม่งมาชี้นะเป็นหนึ่งครับ
จบเทิร์นครับ
เขาเดินผมก็จู่กันหนึ่งใบ ทำการ ride เกียร์2ครับ จากนั้นก็แห่คุณเลยดีไหมเนี่ยเดี๋ยวให้ dam เดียวผมต้องแห่ครับพอเกียร์2แล้วก็พอเกียร์2มาครับนี่ผมแห่คุณแล้วสักพักแม่งตก dam ที
เดี๋ยวผมตก trigger ครับผม
ตีครับ9,000ตก trigger แน่เลยตรงนี้โอ้ยังครับได้อยู่ vanguard ตีครับ9,000
นี่ครับพี่ชาย
damage check ครับไปได้เช็คครับโอเค3กูหมด deck แล้ว ตีครับผม9,000
คุณตลกเลย
ใช่ครับผมตลกมากเลยคุณ
5,000ครับผม
แม่งเลยจบแล้วครับผม
จบได้ยัง stand ครับผมจั่วหนึ่งนี้คุณโอ้โหคอเกรดสองมาเยอะเชียว
ได้ครับ ก็ผมต้องแห่คุณนะเอาผม
ลงสนามครับผม counter blast call เกรดสองหรือต่ำกว่าลงมา
ได้ครับ
ขอ จวดจั่วคืนหนึ่งใบเทคตัวนี้เมื่อลงสนามจะค่า
เฮ้ย
cost soul blast ครับผม
ได้ครับ
ใช้การ counter charge
ไปพัน3,000
ใช่แล้ว
ไม่บอกนะคุณจะมีอีกอ่ะ ตอนนี้เกินพอแล้วคุณจะเอาอะไรเยอะต่อยหน้าแม่งเลย เยอะเหรอฮะ
เอ้ยคุณ
ฮะ บางทีผมเกี่ยวกาดนะช่วงนี้ผมหัวร้อนง่าย
พอครับผมลากมือมาหนึ่งใบ
เฮ้ยคุณขอ ตัวนี้ได้พลัง5,000ด้วยใช่ไหม
ครับผมหรือผมไม่ทำเดียว
ก็ได้อยู่นะคุณมันก็ได้เวฟอ่ะ มันก็แตกแล้วแต่คนเล่นนะครับ
สลับตำแหน่งครับผม ผมจะแห่คุณให้คุณร้องขอชีวิตอะ ตีครับผม
ได้ครับ ขอ trigger ตีเท่าไหร่อ่ะขอนะก่อน
19,000ครับผม
19,000อ่ะ trigger อะไรน้องชายโอ้ยขี้ครับมาเป็นตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
9,000เรียครับผม
เอาเลย
ไหนก็เช็ค no trigger ครับผม
นะครับ
เรียครับผม
ไหนคุณก็เอาเรียวหมดเอาเลยเต็มที่น้องชาย
จบ turn
เอาเรื่องผม stand and draw ไม่ให้ dam ผมก็โอเคแล้วผมขอเรียก็พอใจแล้ว ride เป็นเกโดล่านั่นเองนะครับผมได้ protect หนึ่งใบครับปึ๊บเป็น protect หนึ่งครับผม จากนั้นผมขอใช้เทคของเกโดล่าเลยครับเขาระบายการ์ดหนึ่งใบผมนำนี่ครับดักแด้ไปแปะสองใบนะครับผู้แข่งจะสูญเสียความสามารถนั้นนั่นเองแปะที่ช่อง van ผู้เล่นครับแปะช่องนี้ครับผมนี่สูญเสียไปซะ นี่สูญเสียไปแล้วสองใบนะครับหากเกิดว่าคุณ call ทับมันผมจะได้ search การ์ดตามเกรดนั้นนั่นเองเก่งไหม
ครับผม
เก่งสุดๆเลยอ่ะบอกให้ ขอไปเกรดหนึ่งครับเทคความสามารถเมื่อลงสนามทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับทิ้งเกรดสามนะครับผมจั่วการ์ดขึ้นหนึ่งใบหากผมทิ้งเกรดสามครับผมทำการแปะได้หนึ่งใบนั่นเองปึ้งไปเลยครับ มีแค่นั้นแหละ แค่แปะคุณเศร้าไหมชีวิตผมไม่โคตรน่าเศร้าอ่ะจากนั้นผมทำการ call เกรดหนึ่งใบนี้ครับมีความสามารถคือ retire ตัวไม้ครับผม ผมเลือก retire การ์ดคู่แข่งหนึ่งใบที่มีอันนี้แปะอยู่ครับผมเลือก retire เกรดสองแล้วผมทำการ call การ์ดใบนั้นจากใน deck ลง rear guard ครับแล้วก็ผมจะได้จั่วการ์ดด้วยนะ เพราะว่าผมได้โทเค็นจากการ์ดใบนี้นั่นเองผม call ใบนี้ลงมาครับแล้วก็หยิบเป็น เอาอะไรดีครับคุณ เอาเกรดสองใบนี้ครับขึ้นมือครับผมต้องการ
ชื่อซ้ำได้เหรอครับ
ฮะ
เออยอมยอมครับผม
ขออ่านก่อนนะครับคุณ call การ์ดที่มีเกรดเหมือนกับ unit ที่ถูก retire จากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดอ๋อไม่ใช่คุณอันนี้ผม call ลงส่วนอันนั้นผมหยิบมันต้องได้อยู่แล้วคุณมันคนละส่วนนะครับ
อืม
ผมก็ไม่ผมก็กลัวเหมือนกันนะคุณขอบคุณครับที่เตือนนะครับจากนี้ผมก็จะ ทำการทำอะไรต่อดีวะไม่เริ่มคิดหน้า แน่นอนครับผม call เกรดสองอีกตัวลงมาแล้วกันครับ แล้วก็เริ่มโจมตีเลยครับผม เอาเกรดสองข้างนี้โจมตีครับถึงไม่โจมตีส่งบ้านกันหนึ่งใบครับผมจะได้พลังตามการ์ดสีเขียวนี้ที่แปะอยู่ครับใบละ 6,000 นั่นเองก็เป็นบวกไป12นะครับนี่ครับ 12,000 แล้วก็มีความสามารถของมันบอกว่าหากพลังผมเกิน 20,000 หรือเท่ากับ 20,000 ครับผมจะได้จั่วการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบนั่นเองครับตอนนี้ก็ยืน21ครับโจมตีใส่ vanguard จั่วการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบ
21
ใช่แล้ว
ถ้าผมให้ผมจะเปลืองอะดิปล่อยครับผมนิวครับผมพลังแบน
ไอ้เบนเลย
ทำอะไรผิดอะ
คุณตกที่ไง อ่ะ
จริงๆผมผิดเหรอ
ตีครับเหมือนเดิมครับ soul blast การ์ดหนึ่งใบครับเป็น21เหมือนเดิมครับ vanguard อ๋ออีก 10,000 ได้ไหมครับ
เอาไปเลยครับ
มันไม่มี 10,000 นี่ครับ 10,000 กับอีก 2,000 นะครับ21 vanguard แล้วก็พลังเกิน
นะครับ
20,000 ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ปล่อยครับ ดอครับผม
โอ้โหกูตายพอดี
ตัวหนึ่งครับผม
ไม่เป็นไรครับคุณตอนนี้คุณยืน29ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
vanguard โจมตีครับเทคไม่โจมตีผมเลือก retire การ์ดหนึ่งใบครับผม retire การ์ดที่สองใบนี้ครับผมจากนั้นผมทำการ call การ์ดเกรดสามจากกองการ์ดได้หนึ่งใบนะครับ ผม call เป็น เกรด3ใบนี้นะครับเทคบนลงสนามครับหากผมจะทำการ stand rear guard ของผมได้หนึ่งใบนะครับผมจะเลือก rest ของคุณได้หนึ่งใบแต่ว่าไม่มี rest ใช่ไหมครับคุณมันก็เลือกเท่าที่ทำได้นะครับผมก็ stand rear guard ของผมได้หนึ่งใบแล้วก็ text vanguard จะทำให้ตัวมันได้10,000และก็ rear guard ตัวนั้นที่ลงมาได้อีก10,000ครับ vanguard ได้เข้าครับ22แม่งผมได้เข้าตอนเกรด2อะไรวะเนี่ย
มีครับผม
ตีอะไร
49,000 ครับ
มิดแล้วครับ มิดแล้วคุณ มิดแล้วคุณ
อืมมิด
มิดแล้วมันมิดทุกอย่าง ได้ใช่ครับเป็นเกรดหนึ่งไปที่2ครับเป็น critical trigger ครับส่งพลังแล้วก็คีให้กับ เกรด2ข้างนี้เลยนะครับนี่บวกไปอีก10,000 up แล้วก็ critical ด้วยนะครับนี่ ปึ๊บ แต่ครั้งนี้มันตีไม่เข้าหรอกแต่ผมอะไม่สนใจนะตีไปครับ text skill ไม่โจมตีครับ soul blast การ์ดหนึ่งใบ ผมจะได้พลังไปอีก6,000ได้เองนะครับก็ไม่ใช่6,000 12นะครับบวกไปอีก10,000กับอีก2,000อันนี้เป็น4,000ขอ10,000นะครับคุณหมดไม่มีแล้วอ่ะผมเอาข้างนี้มากันอ่ะให้ผมเอาจาก
ไม่มีเลย
van เลยกันอ่ะนี่ครับ ตีเลย
เท่าไหร่ครับ
อันนี้17นะครับ17บวก4เท่าไหร่21 31 41 51 51 51 2คีครับ
แรงมากเลยอ่ะ
แล้วก็ผมจะได้จั่วการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบนะครับเพราะว่าพลังผมเป็น20,000เอง ตีครับผม 51
เอาครับผมปล่อย
51 2คี
ฮิวครับผมฮิวได้หนึ่ง damage
Fuck
นั่นไง
fuck
ไม่ต้อง ไปถู trigger ผมหมดแล้วเอายังไม่จบเหรอ
ไอ้อะไรคุณผมจะตีคุณได้ คุณตีเลียคุณไง
เอาไปเลยครับ
ได้ครับแล้วก็เสิร์ชขึ้นมือครับเกมหนึ่ง เพื่ออะไรวะเนี่ย แม่งเจ้าอ่ะโรซ่าต่อยหน้าผมทีได้ไหม ผมพูดเล่น
เดี๋ยวผมเรียกไว้ก่อนนะเพราะผม
ครับเกมหนึ่งแบบนี้ขึ้นมือ
เดี๋ยวผมลืมจั่ว
ได้ครับอ่ะเอาเลยครับตามคุณละ
stand ครับผมจั่ว ใบครับผม
ได้ครับ
ใบ Excel 2หนึ่งใบ
Excel 2 หนึ่งใบ
จั่วหนึ่ง คอครับผม
ได้ครับ
อืม อย่างนี้ดีกว่าคอครับผมโซบะ
ได้เลย
จั่วหนึ่ง ลากมือหนึ่งใบลงมาผมขอลากเป็นใบนี้ครับผมลงจากความสามารถบวก5,000แล้วก็ได้จากเทค van เป็นบวก10,000ครับผม
เฮ้ย
แล้วก็ text once per turn ครับผม counter blast ลากมือหนึ่งใบลงมา ลากเป็นตัวนี้ครับผม ลงจากความสามารถเลือก soul blast แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ
มีความสามารถบวกอีก5,000ด้วยโอ้ยแม่งผมต้องช่วยคุณแล้วเนี่ย
ใช่
อะไรวะเนี่ยชีวิต มีตัวไหนลดความสามารถได้ไหมครับหมดแล้วมั้ง
ไม่มีแล้วครับตี12,000
12,000นะครับผม ขอดูก่อนว่าผมควรทำยังไงดีอ่ะเสร็จเลยครับ
Unit นี้ตีครับผม
เท่าไหร่เลย
10,000 20,000ครับผม
20,000 vanguard เลยเหรอ คุณจะมีเว็บให้ผมอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
20,000ครับไอ้22,000ไอ้22,000ถูกแล้ว
คุณก็รอลุ้นแล้วกันว่าผมจะ
นี่
call อะไรมาได้ <laughs> van ตี17,000ครับผม counter blast ดูห้า
ได้ครับ
หนึ่งสองสาม
ถ้าเกิดคุณคอไอ้ combo มังกรเกรดสามมาผมจะเกลียดคุณโอ้
สี่ห้า หนึ่งครับผม
ไม่คอเกรดสามไหมนี่
แล้วก
โอ้โหคุณแม่งอะไรวะเนี่ย
็
แล้วเป็นชนะมายังไง
ผม
แม่งคอเลยไปนี่
เฮ้ยคุณอย่าพูดอย่างนั้นสิครับ
ขอนะครับ ผม โดนกูกวินจนผมอยากจะกรี๊ดทุกครั้งว้าวพี่กูกวินเดินผ่านผม
คุณอย่าเอาฮาสิ
คุณนี่ขนาดผมโดนแบนคุณแบนลิสนะเนี่ยโอ้
นี่สองครับผม
นี่ขนาดโดนแบนลิสนะคุณ นี่ขนาดโดนแบนลิสนะคุณแบนลิสของมัน
เริ่มจากความสามารถสองใบครับผมตัวนี้บวก5,000ขอ5,000เลยครับ
ได้ครับ ได้ครับโอ้ยหมดแล้วมันมีเยอะเยอะนี่หว่า
5,000
นะครับ
แล้วก็ตัวนี้มาลงสนามครับผมลากมืออีกหนึ่งใบตัวนี้บวก 10,000ครับผมขอ
อ๋อ อ๋อ มือหมดแล้วอ่ะคุณอ่ะ100 ล้านเลยผมให้
นี่ครับผมตีแวนตี17 ครับผม
อุ้ยใช่ไหมการล่วง17ใช่ไหมครับ
ใช
แล้วก็ผมเตรียมตัวโดนมรณภาพอีกมหาศาล17เข้าเลยครับมา
่ ใน trigger check ครับผม no trigger ใน
ขอ trigger หน่อย
trigger check no trigger ครับผม
ผมขอ trigger ผมตัวผมนะไม่ได้ขอคุณ <laughs> ดีนะไม่ออกเมื่อกี้ขอ trigger หน่อย อาคีครับผมดีมากเลยคีพลัง
โอ้ย
van ครับผมบวก1,000ไปก่อนแล้วกันนะ หมดละ
ตีครับผม19
19ผมยืน29คุณ ไอผมยืน22
ตีเดียว
เอาเลยครับคุณผมไม่ไหวแล้วตอนนี้ผมปล่อยทุกอย่าง <laughs> สวัสดีครับพี่
เอา คนนี้ออกแล้วกันคุณ ผมจะตีเข้าไหมตีไม่เข้าเอ้ย
เฮ้ย แน่ใจเหรอคุณ
22เข้าตีเข้าผม counter blast
เผื่อคุณได้หานี่อ๋อไม่มีแล้วใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่ ไม่เราจะยังไม่ออกตัวนี้ครับผมต้องออกตัวนี้กัน
นั่นอีกว่าไม่มี <laughs> แม่งมี
ตีครับผม
โอ้โหเท่าไหร่เนี่ย
เอ้ยชิบหายแล้วตีไม่เข้า
ตีไม่เข้าอ่ะ19ใช่ไหม
ต้องเป่าบูทอ่ะตีครับผม100
ได้ครับ
ล้าน
100 ล้าน โอ้โห
ตีเป็น19 17แป๊บนึง17 27 37ครับผม
ผมขอ ปล่อยครับ เดี๋ยวตกทิกไม่มี
ตัวนี้ตีครับผม counter blast
ได้ครับ
ลากมือมาหนึ่งใบ
อันนี้ตีเป็นหน่วย 5,000
ตัวนี้บวก 5,000ครับผม
เป็น22เนาะ
แล้วก็ตัวนี้มาลงสนามครับผมลากมาอีกหนึ่งใบ
มหาคอมโบโอ้ใช่แล้ว
ตัวนี้บวก5,000
ใช่ครับ
22เท่าครับผม
22เท่านะครับ ให้10,000เลยครับ
คนนี้ตีครับผม
ได้เลย
ตีมันจะไม่เข้าไป19
19ไม่เข้าครับ
ไปเจอตัว เอาเข้าโซครับผม
ได้ครับ
บวกอีกหมื่น
เป็น 15,000 ตี
214ครับผม
24,000โอ้โหคุณแม่งโหดร้ายกับผมมาก ผมจะ ห่วงไปทำไมให้17,500เลยครับ
นั่นเมืองครับผม
หมดแล้วใช่ไหม
ใช่หมดละ
ไม่เหลือ stand and draw นะครับแม่งรีดกูทั้งหมดเลย นี่แต่ผมก็ยังมีมือเหลืออยู่ว่ะเฮ้ยผมการคุณได้ไงวะเนี่ย แต่ผมต้องบอกว่าผมต้องข้าม ride phase ไปในช่วงนี้ครับผมใช้ของเทคแวนตูดครับคอร์บาการหนึ่งใบครับเอา100 ล้านของคุณก่อนผมจะยืน100 ล้านตลอดนะเทคแวนตูดครับนี่แปะเลยเกียร์สามสองใบดืดดืดเกียร์สามเกียร์หนึ่งนั่นเอง จากนั้นผมขอ call เป็น
ทำไมมือคุณเยอะมากเลย
ใช่แล้วผมได้ search ไงคุณ แล้วผมตก trigger ด้วยมันก็เลยรอดตุยไปได้นะครับ
ครับผม
ต่อไปผมขอ call เป็น เกรดอะไรดีวะเนี่ยคุณทำผม โลกอ่ะ ไม่ไหนดีวะโล
ผมอยากรู้ตัวเกรดสองผมลากอันนี้เข้าโซได้ไหม
ตัวที่สองคุณ
ตัวที่ติดเคเดิลอ่ะ
อ๋อลากได้ครับลากได้แล้วมันจะไอ้นี่ได้นะถ้าลากได้ผมจะไม่ได้
อ๋อ
search หาด้วยเพราะมันต้อง retire เท่านั้น
อ๋อ
โอ้คุณเปลี่ยนไหมคุณเปลี่ยนตัวหน้าไหม
มาดูครับผม
เออผมก็ลืมบอกคุณไปอ่ะ เอาครับตอนนั้นผมก็จะ
ผมก็นึกว่าพอมันหายแล้วดูเลย
ใช่ครับเอามันไม่หายครับผมอ่ะงงว่ะเออช่างมันนะครับก็เดี๋ยวผมขอทำการ call เกรดสามใบนี้ลงมาครับไม่กดเทคอะไรนะครับผมจากนั้นผมขอใช้เกรดหนึ่งใบนี้ครับ มีความสามารถก็คือ retire ตัวมันนั่นเองนะครับปึ๊บ แล้วก็เลือก retire เป็น การ์ด เกรด สามครับผม เกรดสามครับ ผมจะทำการ call หนึ่งแล้วก็เอาไว้บนมือหนึ่งใบนั่นเองนะครับชึบ ผม call เป็น ใบนี้ครับแล้วก็ใบนี้ขึ้นมือชึบชึบ ตัดของการ์ดครับ
ผมจะกัดได้ไหม
เฮ้ยน่าจิคุณจะการได้ไหมนะ โอเค ผมจะเริ่มตีแล้วมั้ง ผมลงการ์ดที่หนึ่งแบบนี้ครับมีความสามารถคือเล่นตัวมานะครับ ให้พลัง10,000กับ unit หนึ่งตัวแล้วเมื่อจบ turn ผมต้องเอาตัวนี้เข้าสู่ soul นะครับนี่ครับ10,000แล้วก็ พอเป็น มือคุณกี่ใบอ่ะ
หกใบ
6ใบนะครับ เป็นใบไหนดีวะ ผมตีเลยดีกว่าคุณผมพร้อมแล้ว ผมพร้อมจะตีคุณแล้ว ผมขอต่อคุณก่อน12 vanguard
17ครับผม
ได้ครับไฮตีเทคตีครับเอาบาการหนึ่งใบครับ ผมเลือก retire การ์ดเกรดหนึ่งของคุณครับไปมานี้ แล้วก็ผมจะได้ search เกรดหนึ่งแล้วมันจะได้พลังตามเกรดใบละ5,000มีเกรดหนึ่งก็ไปบวก15,000นะครับไปบวกไป
ครับผม
5,000ผมจะ search เกรดหนึ่งขึ้นมือครับเป็นเกรดหนึ่งใบนี้นั่นเองครับขึ้นมือ อันนี้จะตีอยู่ที่เท่าไหร่วะ ขอดูก่อนนะ27ครับ vanguard
27
ใช่แล้ว ตึงไหมคุณ
32ครับผม
ได้ครับจากนั้น vanguard โจมตีครับถึงโจมตีผม retire หนึ่งครับผม retire เป็นเกรดสามอันนี้ครับผมเอาเกรดสามจากในเลขหนึ่งใบลงมานั่นเองนะครับ ก็เป็นเกรดสามอันนี้เลยนะครับความสามารถก็คือ stand ได้หนึ่งตัวนั่นเองนะครับจากเกรดสามอันนี้ แล้วก็ van ก็จะกระจายหมื่นให้ตัวเกรดสามอันนี้แล้วก็ตัวมันนะครับ โอเคครับ vanguard ได้10,000แล้วก็ตัวนี้ได้ แล้วก็ตัวมันอะไรวะเนี่ยแม่ง10,000หมดแล้วเหรอนี่ครับ10,000เหลืออยู่นะครับ vanguard ตีที่22ครับ
22
ใช่แล้ว
ขอดู drop zone คุณหน่อย
เฮ้ยคุณแม่งวัด trigger ผมวะ เฮ้ยคุณใช้เทคกูโกบินได้นะเว้ย
กระจายเขาเออว่ะ
ป้องกัน
โอ้ผมลืมแล้วผมมีกูกวี
ใช่คุณมีกูโกวินนะเทคกูโกวินคุณแล้วคุณมีบาสด้วย
ลืม
คุณจะกังวลอะไร
ลืมเลย
คุณจะกังวลอะไรครับเนี่ย
เคาน์เตอร์บาร์ครับผม
ได้ครับผม
ผมควรใช้ตอนนี้ดีไหมเนี่ย
แล้วแต่คุณครับ
ยัง
ได้ครับ vanguard ตี 22 ครับ
ใช้เลยดีกว่า 4ครับผม5
การเท่าไหร่ครับเนี่ย
42ครับผม
42โอ้ยสองไนท์
เออ
สองไนท์นะคุณ
เออ
ผมจะจับมือคุณรอละ จับมือพร้อมกัน
เอ้ยคุณอย่าทำแบบนี้ดิ
ผมเชื่อมั่นใน vanguard ผมกิโดล่าไปแล้ว ดอครับผม
ยิ้มหวานแล้วผม
พลังให้ ไอ้ข้างนี้แล้วกันครับผมไปสองไอ้หมื่นหนึ่งนะครับแล้วก็จั่วการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบปึ๊บ ตีครับ 32
I want you to be a heel trigger
หยุด ผมก็เล่นไม่ทันละ แม่งกัด
ทำไมวะ
กูปล่อยให้แดมมาทำไมวะเนี่ยลืมไปเลยอ่ะวุตีครับเทควุตีเขามาต่อครับ ตีหาเกณฑ์หนึ่งต่อครับปึ๊บผมได้พลังไปอีก 5,000ใช่ครับเป็นหนึ่งคุณแล้วผมก็จะได้พลังแล้วก็เสิร์ชเป็นหนึ่งขึ้นมืออีกหนึ่งใบ
จุดหนึ่งผมเหรอ
ก็เป็นโอ้คุณถ้าผมรอดเธอนี้คุณตายผมบอกเลยจริง ถ้าผมรอดนะ ถ้าผมไม่ได้ให้แดม
ดูมือคุณดิวะ
ผมไม่ได้ให้แดมคุณดีกว่า
เอาอะไรมาไม่รอดครับผมดูมือคุณสิ
เอ้ยคุณอ่ะอันนี้ตีครับ วุตี20นะครับ40เป็นกับ PG สินะ
มีจีครับผม
ผ่านแล้ว
สแตนครับผม
รอได้วะ
ตัวหนึ่ง
นี่คอนโซลครับ
ไลท์ครับผมพิกเซลทู
งานแดม
ตัวอีกหนึ่ง
ได้ครับ ดื้อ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  เฮ้ยอย่าบอกนะคุณไม่มีตัวเล่นอ่ะ
ขอครับผมเปิด5
จริงปะเนี่ย
หา 3
เฮ้ย
คุณคิดว่ามีไหมล่ะ
เฮ้ยอาจจะเป็นไปได้ คือถ้าเกิด
ขึ้นมือทิ้งหนึ่งครับผม
คุณเลือกตีผมเธอเนี้ย คุณไม่มีการ์ดนะเว้ย โรซ่าบอกแล้วคุณจะการ์ดไม่ได้แล้วล่ะเดินหน้า คุณต้องลุ้นนะใช่ไหม
อืม ใช่ครับผม
มาครับ ลุ้นมาคุณซ่าไม่เอาอ่ะ ผมว่า เลือกแล้ว เฮ้ยไม่มีตัวไหนลงมาจากความสามารถเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมแต่แวนบวกหมื่นครับผมคอตเตอร์บาร์
แต่ว่าได้หมื่นนะครับ ไม่ลุ้นตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวบอกโรซ่า โรซ่าจะทำแบบนี้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยแม่งดี <laughs> มันทุบอก แม่งจะเอาเวฟมรณะใส่กู
ขอครับผม
แม่งทุบอกโอ้โห
ขอครับผม
โอ้โห แม่งเอาเวฟมรณะ
ตัวที่ลงมาบวกหมื่นครับผมขอหมื่นด้วยครับ
เฮ้ย ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวผมกระจายให้โอ้โหแม่งหมื่นใช้เทคตัวนี้ไหมครับคุณโอ้ใช้แน่นอนแหละแม่ง
อันนี้เลื่อนมาด้านล่างครับผม
อ๋อได้ครับ
โซบาร์ครับผม
อ๋อคุณขอลงหน้าล่างนั่นเองครับ บวกไป
เคาน์เตอร์ชาร์จ
3,000นะครับนี่ครับ3,000ให้แล้ว
แล้วตัวนี้ครับผมโซบาร์
ได้ครับโอ้โห
ตัวหนึ่ง
โอ้โห
คอหนึ่งใบลงมา
โอ้โห
ทำเทคไม่ได้ครับผม
ทำถึงไม่ได้ผมไม่มีโอเคไม่เป็นไรครับแต่ก็ได้หมื่นนะคุณ
22,000ครับผม
แต่ก็ได้หมื่นนะ
ใช่
อย่างนี้ก็ได้หมื่น22,000เนาะ
ใช่
ผมแน่นอนครับต้องเป็น perfect โตยิงเป็นแน่นอนครับว่าเป็นเกรด3
ไม่เอาทิกเกอร์
ไม่เอา trigger
ขอตัวเล่น
ขอตัวเล่น
คี
วิ่งมาแล้วแม่งโม้ ขอตัวเล่น
ขอพลังหน่อยครับผม
ผมขอไม่เอาตัวเล่นผมขอ trigger
บวกหมื่นครับผม
ผมขอ trigger
แล้วก็บวกคีครับผม
ได้ครับ
ผมขอตัวเล่นครับผม
ผมขอ นี่ไงตัวเล่นคุณตึงไหม
สุดยอดเลย แต่ไม่เป็นไรครับถือว่าได้คอเวฟเพิ่ม
ได้ครับ
อันนี้ตีครับผมมีการล่างลงมาอีก2ใบบวกอีก5,000ครับผม
ได้ครับ ตีเท่าไหร่เปิด
28,000ครับผม
28อ่ะ ผมรับ damage ได้ ขี้พลังแวนมือสั่นแล้วตอนนี้ผม อันนี้ผมขอไปยืมเลยนะกันปึ๊บปึ๊บ
22,000ครับผม
22,000อ่ะ ยืม22,000เท่ากันเลย ให้ไปเลยครับ 10,000
ตีครับผมเคาน์เตอร์บาร์
ได้ครับ
คอจากการ์ดจากบนมือลงมาหนึ่งใบ
เฮ้ย
อยู่นี้บวก10,000ครับผม
ตึงว่ะ ได้ครับ
แล้วก็ตัวนี้บวก5,000ครับ
อันนี้ 5,000เอามีไหมคุณ มีเหลือไหมมีเหลือนะครับอันนี้ตี
ตีสองสองเท่าครับผม
2 2เท่า ให้อีก10,000ครับ
ตีครับผม24,000
24มันขอทีละหมื่นนะขอทีละ5,000 5,000ผมให้10,000ครับ
มือเหลือกี่ใบครับผม
เหลืออยู่ประมาณ6ใบครับ ทำอะไรคุณ
ตีครับผม
ตีเท่าไหร่เหรอ
ไม่ต้องมาแล้วครับ
ผม PG ก็ได้อะ PG ทิ้งเป็น PG เลยครับผมรัดทิ้งการป้องกันใน turn หน้าแล้ว
ผมไม่มีบาร์แล้วไงล่ะ
เข้า turn ของผมนะครับ Stand and draw <laughs> ผมขอ ride เป็นเกโดราครับผมนี่เลยครับ protect หนึ่งครับผม persona ride turn นี้ด้วยนะคุณบอกให้ จากนั้นผมขอ call เป็นผมขอใช้เทคของ
มือคุณยังเหลือ
เกโดราก่อน
สี่ห้า ใบอะ
counter blast หนึ่งผมแปะครับผม แปะอะไรดีเนี่ย ผมขอไปเดียวไม่มาสองใบไม่มาผมขอดูหลุมผมแป๊บหนึ่งนะครับ มีหนึ่ง
ผมพร้อมปล่อยเต็มแรกเลยครับผม
สอง สามนะครับ มีสาม โอเคครับ ผมยังเอ้ยสามใบกูหมดแล้วหรือเปล่าวะน่าจะใส่สามใบอ่ะผมแปะต่อผมแปะเป็นเกรดสองกับเกรดสองแล้วกันครับ
คิวห้าวันกู
ใช่ครับผมไม่อยาก
เอาไปด้วย
ให้คุณเสร็จนั่นเองครับอ่ะแล้วก็ call เป็นเกรดสองใบนี้ครับ ลงมา call เกรดหนึ่งครับเทคความสามารถครับเลสตัวมาครับเมื่อลงสนาม มอบพลัง10,000ให้กับข้างไหนดี
ผมยอมมอบแล้วครับผม
ยอมว่าไม่ได้คุณต้องการสุดชีวิตก่อน
ผมการสุดชีวิตไม่ได้แล้วครับผม
ผมเอา สุดข้างนี้เลยครับ10,000ผมขอตอดก่อนคุณ12วันกันเฮ้ยคุณการก่อนผมขอร้องการก่อนแม่ง
หิวด้วย นี่ครับผม
โอเคครับก็ จบกันไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นฝ่ายของเมกาโคโลนีนะครับเป็นฝ่ายของเกโดราเป็นฝ่ายชนะไปนะครับไม่น่าเชื่อว่าเกโดราจะชนะกูโกวินได้นะครับก็คิด่เห็นก็เข้ามาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เสมอครับแต่เอ้ยจะพูดว่าไม่น่าเชื่อไม่ได้ครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเกโดราก็แข็งแกร่งครับผมก็
ครับผม ใช่แล้วครับ ใช ใช
นะครั่บต้องขอบคุณแม่ชีเอ้ยไม่ใช่แม่ราชินีที่ช่วยทำให้ผมชนะกูกูวินได้นะครับ
ใช่ ครับผม
ถ้าอย่าลืม กรี๊ดติคุณ
เออ
นะครับก็นั่นแหละครับผมหากชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับไปเจอกันใหม่วิดีโอหน้าคอมเมนต์พูดคุยกันได้เสมอไปเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย